เอา
เวรกรรม
พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
ไปอันนี้ได้ไหม ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้ว
บ่าวลูกบ่าวจะนอน จะได้นอนไหมคะพี่อ้วน
นี่คือส่วนหนึ่งเฉยๆนะครับยังไม่เต็มนะครับต้องตอนเช้านะครับตอนเช้าประมาณตี 5นะครับเขาเปิดไฟปุ๊บนะครับเขาก็จะแบบร้องพร้อมกันทั้งบ้านนะครับถ้าดีนะครับที่เขาร้องกันทั้งบ้านพร้อมกันทั้งบ้านถ้าเขาบินพร้อมกันนี่บ้านลอยเลยนะครับ
ไม่ต้องนอนกันละทีเนี้ย ทั้งคืนแน่ๆเลยค่ะทุกคน นกต่อก็คือนกต่อ ขันไม่หยุดเลย เอาเจ้าองค์บากเข้าบ้านนะคะ ทุกตัวในบ้านขันรับหมดเลยค่ะทุกคน เจ้าองค์บากก็เรียก ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะคืนฟอร์มได้ไวที่สุดเมื่อไหร่นะคะ ขันให้กงโยกกันไปเลยทีเดียว ถ้าหนูเข้าไปใกล้จะดิ้นไหม
ไม่ดิ้น
อ่ะ เดี๋ยวลองดูทุกคน เดี๋ยวหนูจะลองลุกไปใกล้ๆดูนะคะ ว่า หลังจากที่หล่นมา1วันเต็มๆ แล้วตอนนี้ผ่านมาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆ มืดตึ๊บเลยทุกคนน้องๆ
เสียบไฟ
ฮะ
เสียบไฟให้
พี่ยักษ์ก็ไม่ยอม เจ้าหลงก็ไม่ยอม เจ้าองค์บากเองเขาก็ไม่ยอมนะคะทุกคน ร้องแข่งกับใคร
บี
อ๋อเหรอ เป็นไงลูกโอเคยัง โอเคยังลูก องบาก โอเคไหม องบาก ไม่ใช่พ่อเล่นไม่ได้จริงๆฮะ
ยืมเสื้อก่อนนะ ยืมเสื้อตัว
ยืมเสื้อตัวหนึ่ง
จะดิ้นไหมเนี่ย น่าจะต้องดิ้นแล้วล่ะ
ใครอ่ะ
ปกป้อง ต้องคุมผ้าครับ
อ๋อไม่งั้นร้องทั้งคืน
ไม่ได้ เอา
เอา
เวรกรรม
เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะทุกคน ไฟดับทั้งบ้านนะคะ ดีนะคะว่ามี safety cut พอไฟติดคุณก็ร้องต่อ คุณเก่งว่ะลุงบะ เมื่อกี้คือไฟช็อตดับไปเลยนะ แล้วพี่อ้วนนะขึ้นไปเปิด คัทเอาท์ข้างบนบ้านนะคะ พอไฟติดปุ๊บ หนูถ่ายปุ๊บเขาก็ร้องเลย ตัวอื่นยังแบบดิ้นดิ้นอยู่เลย เงียบทั้งบ้านมีเขาร้องอยู่ตัวเดียว
จะให้เห็นตกล่องไม่ได้
ดิ้นอยู่ตัวเดียว เอ้ย <laughs> ร้องอยู่ตัวเดียว นอกนั้นยังตื่นตื่นดิ้นดิ้นอยู่เลยนะ ลูกนกก็ดิ้นกลัวเมื่อกี้ นะคะ หนูไม่กลัวแง่องบาก
นะครับ
ไม่กลัวหรอ สดเหรอ
ระดับนี้เลยไม่กลัวใครทั้งนั้น
โอ้ไม่กลัว ไม่กลัวจริงๆอ่ะ โอ้โอ้โหเก่งว่ะ
เป็นสาวๆด้วยเห็นนางเหินที่เหินนาง
ไหน
ที่เหินเราเป็นสาว
อ้าว
เรียกตายเรียกทั้งคืน
เอาตัวเอง
ที่เหินก็ต้องคุมผ้านะครับ
ตัวเองจะมีคู่เหรอ
ตอนนี้ก็ต้องคุมผ้าหมดเลยนะครับ
ไม่ได้นะ มีคู่ไม่ได้นะ ตอนเนี้ย
ตอนนี้ต้องไล่คุมผ้าให้หมดนะครับนกต่อ อยู่ใกล้กันนะครับเพราะว่ากลางคืนเราต้องเอาเข้าบ้าน นะครับกลางวันเราออกข้างนอกนะครับ กลางคืนเราเข้าบ้านนะครับสาเหตุที่เข้าบ้านนะครับโอ้โหหลายกรณีครับทั้งลมพัด ลมฟ้าลมฝนนะครับข้างนอกฝนสาดนะครับแล้วก็แมว นะครับ เราก็ต้องเอาเข้าบ้านตอนนี้เราหลักการเข้าบ้านก็คือต้องคุมผ้านะครับไม่ให้เห็นกัน นะครับตอนนี้เราคุมปกป้องไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ
อีตัวที่ทำให้ไฟดับ
ใช่ ทีนี้ลูกนกก็จะดิ้นนะครับ
ลูกนกดิ้นเพราะว่ากลัวไงกลัวเมื่อกี้ด้วยแหละ
เพราะว่ามีตัวอยู่ตรงนั้น ใช่ ก็ถามว่าตัวนี้ทำไมไม่คุมผ้า ตัวนี้ไม่ใช่นกต่อนะครับ ตัวนี้เป็นริวตัน
แต่เป็นนกดิ้นเมื่อกี้
นะครับ
ดิ้นบ้านแตก
เราก็เลยไม่คุมก่อน เดี๋ยวเราจะคุมผ้า
เป็นไงบ้าง
โอ้โหเขาเปลือกหล่นแน่เลย น่าจะต้องหล่น นั่นไง
นั่นสาวๆโดนปิดผ้าแล้วองค์บาก
ไม่ คุมผ้าดีกว่า
นั่น
ให้เห็นแบบเป็นลางๆครับ
สาวๆโดนปิดผ้าแล้วองค์บากทำไงดี โอ้โหคึกใหญ่เลยคนนี้
สายเขานะครับเรียกคำครูหลายคำ ไม่ได้เรียกคำครูคำนะครับเรียกคำครูหลายคำ เร็ว เร็วเป็นไง เป็นไง ใจหายใจคว่ำหมดเลย
<laughs> เราดิ
เป็นไง
ลองละใครลองอ่ะดี
ดี ดีเสียงเล็กนะครับ ยังไม่ค่อยเข้าฟอร์มอยู่ครับเสียงยังยืดยืดอยู่ยังเรียกยืดยืดยืนยานอยู่นะครับยังไม่เข้าฟอร์ม
อืม อืม รออีกสักหน่อยทุกคนแต่ก็ถือว่าโอเคนะตกเมื่อเช้ากลางคืนขันเลยเนี่ยเรียกเลยครูเลยเนี่ยหนูก็โอเคในระดับหนึ่งแล้ว นะคะ
คือนกนะครับบางตัวนะครับใช้คำว่าบางตัวนะนกป่าร้อยนะครับ
หาพี่อ้วนไม่เจอ
ป่าร้อยนะครับถ้านกป่าร้อยบางตัวถ้าเหยี่ยวตบหรือเหยี่ยวฉีกอกขนาดนี้บางตัวก็เขาเรียกว่าหลบนกไปเลยนะครับ
หลบนก
นกป่าใช้คำว่านกป่านะครับป่าร้อย นะครับบางตัวนะครับเป็นบางตัวนะครับถ้าใจไม่ดีคือหลบไปแล้วนกตัวนี้ใจรับประกันเกินร้อยแน่นอน นะครับผมไม่เห็นตอนแรก
โดนเหยี่ยวมาแล้วรอบหนึ่ง
ผมบอกโอ้โห นกตัวนี้คนแก่เล่นเลื้อมานานแล้วครับตั้งแต่โดนเหยี่ยวเขาก็ไม่เล่นเลยเขาก็
อืม
ผมก็เอามาซ้อมใหม่
ปีกว่าแหละเราซื้อมาปีกว่า
จนเขา เข้าฝัก นะครับก็เอาออกวันแรกก็คือเข้าพรรษาปีที่แล้ว
อืม
มาอยู่กับเราได้ปีจะปีแล้ว
ปีนึง เราเอามาก่อนหน้านั้นแล้วแต่
ใช่แต่เราออกวันเข้าพรรษาวันแรกเราเอามาตอนแรกเราก็คือว่าให้เขา
โอ้โหครูยับเลยเอา
ปรับตัวก่อน
มา โชว์ของซะหน่อย คือเอามาก่อนหน้านั้นแล้วทุกคนเอามาได้พักใหญ่ๆแล้ว
แต่ก็เลยให้เขาปรับตัว
ให้เขาปรับตัวให้เขาชินจนคู่
เขาชิน
เราซื้อมาพร้อมกัน3ตัวจนตัวอื่นไปหมดแล้วเหลือเขาตัวเดียว
แล้วก็ ใช่ ก็คือคิดก็เราก็คิดเหมือนกันว่าทำใจเหมือนกันเพราะว่านกที่โดนเหยี่ยวตกเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียนกเยอะ
ไม่ก็กะว่าเอามาฟังเสียงถ้าดีก็เพราะ
ใช่
เพราะเขาไปเคยเป็นนกต่อ
เพราะว่าเป็น นกต่อที่เฉลยหลักร้อยเหมือนกันครับแต่ไม่รู้กี่ร้อยตัวเนี้ยครับ
แต่มาอยู่กับเรา 50ไปแล้ว
ใช่
ก็นับที่เรามันก็จะน่าเกลียดอ่ะมันก็ต้องนับรวมอันเก่าด้วยไง
ก็คือเราไม่ซีเรียสเรื่องเชลยนะครับเพราะไม่ค่อยมีเวลาคือเราอาศัยว่านกตัวไหนใจดี
โหตัวนี้ใจสู้มากอ่ะจริงๆ
มีข้อดีนะครับนกที่โดนเหยี่ยวแล้วเขาจะรู้เขาเห็นเหยี่ยวครั้งต่อไปเขาจะรู้เขาจะไม่ดิ้น
อืม
เขาจะรู้วิธีหลบเหยี่ยวของเขาเขาจะไม่ดิ้น
อืม
พอนกต่อถ้าเห็นเหยี่ยวแล้วดิ้นนั่นคือหาความตายให้ตัวเอง
อืม
อย่างมะลิเนี่ยครับโดนเหยี่ยวมาหลายรอบแล้วไม่สามารถเหยี่ยวไม่สามารถทำอะไรเขาได้เพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาจะหมอบนิ่ง
อืม
ถ้านกตัวไหนดิ้นนะครับตัวนั้นแหละครับโอกาสตายสูง โอกาสหัวหายสูง เริ่มละเดี๋ยวยังไม่ให้ดินเขายังไม่ได้ให้อาหารยังให้ไม่ครบนะครับ
พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยให้ตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวให้เขาพักผ่อน
ตอนนี้ก็เกือบจะ 2 ทุ่มแล้วโอเคทุกคน ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าพัฒนาการดีขึ้นเสียงเรียกเสียงครูชัดเจนขึ้นแต่ก็ยังไม่เข้าฟอร์มเหมือนเดิมแต่เมื่อกี้ คือวันนี้เป็นวันอะไรก็ไม่รู้ขององค์บากคือเมื่อเช้านะตกแล้วนะอดน้ำอดอาหารแล้วนะ อ่ะแล้วมาตอนเย็น <laughs> เจอไฟช็อตเข้าไปอีก
ไฟดับ
<laughs> ไฟดับทั้งบ้านอีกอ้าวนึกว่าจะตกใจอ้าวไม่ตกใจเฉยโอเค
ไฟดับทำอะไรเขาไม่ได้
โอเคอยู่ได้ ทำอะไรไม่ได้จริงๆเราเก่งมากเลยอะ โอเคยังไงขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมช่องเรานะคะพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ให้มองมาเนี่ยบ๊ายบายค่ะทุกคน
ยังไม่เสร็จนะครับ